สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจุไรรัตน์ รักหลอนเลขที่ 7 ค่ะ สาขาวิชาภาษาไทย คณะครุศาสตร์ สอนเรื่องคำสมาสค่ะ ชั้นม.2 เทคนิคที่ใช้ในการสอนนะคะ คือการสอนแบบนันทนาการค่ะขอบคุณค่ะ
นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะครูก็จะมีเพลงมาฝากนักเรียนด้วย ครูร้องสดนะคะ อย่าหาความไพเราะจากครูเลยค่ะ ถ้านักเรียนจะหาความไพเราะค่ะไปตึกแกรมมี่ค่ะ เริ่มร้องเรียนดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลา 3 4 เดี๋ยวนะคะ ใครลงได้ก็ขอโทรไปได้นะคะ โอเค มีเนื้อในกระดาษ 3 4โปรดจงฟังเรื่องคำดังต่อไปนี้ เป็นบาลีหรืออาจมีสันสกฤต นำรวมกันเกิดเป็นคำติดประชิด ค่อยๆคิดจะเข้าใจไม่ลืมเลยนะ เกิดเป็นคำคำมาบุตรพุทธศึกษา รัฐสภาจารธรรมราชภัย สัจธรรมศิลปกรรม
สมัครใจ
ตรงกลางกันไว้ออกเสียง
ให้ต่อเนื่องกัน แต่บางคำนั้นจงจำ
นครสวรรค์ลพบุรีนั้นไม่มีเสียงอาตรงกลาง ตั้งใจฟังคอยระวังไม่อำพรางสมาตรงกลางไม่ประวิสัญชนี ครูร้องมาขนาดนี้แล้วทราบไหมคะครูจะสอนเรื่องอะไร
คำสมาส
เริ่มค่ะคำสมาสนะคะ ก่อนอื่นครูก็ขอแจกเอกสารนักเรียนก่อนนะคะ เอกสารเนี่ยจะมีแบบฝึกหัดอยู่ด้านหลังด้วยนะคะ เรารีไซเคิลกระดาษค่ะ เราเน้นหลักเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ นักเรียนทราบไหมคะคำสมาสคืออะไร ติ๊กตอกติ๊กตอก
การสร้างคำจากภาษาบาลีและ
เก่งมากค่ะทำไมเขาทราบรู้ไหมคะเขาเปิดหนังสือบทที่2คำสมาสเรียบร้อยแล้วค่ะแสดงว่ามีการเตรียมความพร้อมนี่คือตัวอย่างที่ดีนะคะนักเรียนปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ค่ะสำหรับคำสมาสนะคะก็คือการสร้างคำนะคะ จากคำภาษาบาลีสันสกฤตนะคะผิดอะไรครูคะ
เปล่าครับผมถามเพื่อนว่าหน้าไหน
อ๋อ เอาใหม่นะคะคำสมาสก็คือการสร้างคำจากภาษาบาลีสันสกฤตเนี่ยค่ะ ก็คือ ทั้งสองคำเนี่ยจะต้องเป็นภาษาบาลีสันสกฤตเท่านั้นใช้หลักไวยากรณ์ของภาษาบาลีสันสกฤตนะคะ เราจะม มีหลักการสร้างคำสมาสแบบไทยอยู่ 4 หลักด้วยกันนะคะก็คือ 1 คำสองคำนั้นนะคะจะต้องเป็นภาษาบาลีสันสกฤตเท่านั้นเป็นคำอื่นไม่ได้ค่ะครูจะยกตัวอย่างเช่นคำว่าประวัติสมาสกับคำว่าศาสตร์คำว่าประวัติเนี่ยเป็นคำสันสกฤตศาสตร์ก็เป็นคำสันสกฤตเมื่อนำมาสมาสกันแล้วนะคะก็จะได้คำว่าประวัติศาสตร์ค่ะ ต่อไปคำว่ารัฐ กับคำว่ากิจเมื่อสมาสกันก็จะเป็นรัฐกิจ นะคะครูจะยกตัวอย่างเช่นคำว่าเคมีภัณฑ์ค่ะเคมีภัณฑ์เป็นคำสมาสไหมคะ เคมีภัณฑ์
เป็นครับ
ไม่เป็น
เป็น ไม่ตอบว่าไม่เป็น
ไม่เป็น
ทำไมถึงเป็นคะพงษ์พัฒน์
เพราะว่าคำสมาสมันเอาคำสองคำมาชนกันคือคำว่าเคมีกับภัณฑ์เป็นเคมีภัณฑ์
เคมีกับพัน ค่ะแล้วทำไมไม่เป็นคะอุศนี
ไม่มีเสียง อ่า
ครูบอกเลยว่าคำว่าเคมีภัณฑ์เนี่ยไม่เป็นคำสมาสค่ะเพราะว่าคำว่าเคมีเป็นคำภาษาอังกฤษค่ะไม่ใช่คำบาลีสันสกฤต
ว้า
ค่ะ แล้วก็ราชวังนะคะราชวัง
เป็นค่ะ
เป็นคำสมาสใช่ไหมคะ
วาง
คิดก่อนตอบ
ไม่เป็น วางเป็นคำไทย
เป็นครับ
วางเป็นไทยค่ะ
ใช่ค่ะคำว่าวังเป็นคำไทยแท้ เราต้องสังเกตดีๆนะคะต่อไปหลักการที่2ก็คือถ้าพยางค์สุดท้ายของคำหน้ามีสระอะหรือการันเนี่ยเราให้ตัดสระอะหรือการันออกยกตัวอย่างเช่นคำว่าศิลปะ สมาสกับคำว่าศึกษาเราก็จะได้คำว่าศิลปะศึกษาคำว่าศิลปะศึกษาเห็นไหมคะจะไม่มีการัน
ไม่มีสระ
ค่ะ
ไม่มีสระ
ไม่มีสระอะค่ะขอโทษค่ะ ต่อไปคำว่าสถาปัตย์สมาสกับคำว่ากรรมจะได้เป็นคำว่าสถาปัตยกรรมจะไม่มีการัน
สถาปัตยกรรม
ค่ะต่อไปหลักที่3ก็คือการเรียง คำสมาสเนี่ยจะคำหลักนะคะจะวางไว้ด้านหลัง แต่เวลาเราแปลเนี่ยเราจะแปลจากหลังมาหน้า เหมือนคำว่าภูมิศาสตร์ค่ะภูมิศาสตร์คำหลักเนี่ยก็คือศาสตร์ เราจะวางไว้ด้านหลังศาสตร์ก็คือศาสตร์ความรู้เวลาเราแปลเราก็จะแปลจากหลังมาหน้าก็หมายถึงศาสตร์ที่ว่าด้วยเรื่องของโลก แล้วก็
อากาศ
อากาศยานหมายถึงพาหนะทางอากาศแปลจากหลังมาหน้าค่ะแล้วก็หลักสุดท้าย การออกเสียงคำสมาสเนี่ยต้องออกเสียงสระพยางค์สุดท้ายของคำหน้า ยกตัวอย่างเช่นคำว่ารัฐสมาสกับคำว่าศาสตร์เราจะอ่านว่ารัฐ
รัฐศาสตร์
ศาสตร์ใช่เราอ่านสระอะตรงกลางด้วยรัฐศาสตร์คำว่าภูมิกับคำว่าศาสตร์สมาสกันได้คำว่า
ภูมิศาสตร์
ภูมิศาสตร์อ่านคำว่ามิสระสระด้วย อันนี้นะคะก็จะเป็นสื่อการสอนของครูเป็นสื่อการสอนเรื่องคำสมาสจะบรรจุความรู้เรื่องคำสมาสที่ครูสอนไปนะคะครูจะวางไว้หลังห้องนะคะ ตอนเที่ยงนักเรียนสามารถมาศึกษาได้แล้วทีนี้ ข้างในกล่องเนี่ยมันจะมีคำตัวอย่างคำสมาสอยู่นักเรียนคะเวลานักเรียนใช้เนี่ยนักเรียนล้วงจากด้านหลังนะคะอย่าล้วงจากด้านหน้าครูผมไม่เน้นทางหน้าเน้นทางหลัง เพราะอะไรเพราะด้านหน้าติดป้ายอยู่มันดึงไม่ได้มันเปิดไม่ได้นักเรียน ยกตัวอย่างดีกว่าสักคำ จับมานะคะจับมาเล่นคู่กับเพื่อนก็ได้ จับมา เช่นคำว่ามหกรรมค่ะเป็นคำสมาสไหมคะ มหกรรม
เป็นค่ะ
เป็นค่ะ
ใช่ค่ะเป็นคำสมาสนะคะส่วนใหญ่พวกที่มีคำว่ากรรมคำว่าศาสตร์เนี่ยส่วนใหญ่เป็นคำสมาสทั้งนั้นเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาทำกิจกรรมในบทเรียนกัน นักเรียนพลิกเอกสารเลยค่ะที่ครูแจกมันจะมีกิจกรรมอยู่ ก็คือกิจกรรมนี้ก็คือหาคำสมาส จากบทเพลง ครูจะเปิดเพลงให้ฟังไปด้วยนะคะแล้วก็ให้นักเรียนทำเพลงแรกเป็นเพลงมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตเป็นเพลงสถาบันของครูเองอะค่ะเอา เริ่มเลยนะคะก็คือให้นักเรียนวงกลมหรือวาดขีดเส้นใต้คำสมาสก็ได้ค่ะ เริ่มเลยค่ะ เคยร้องได้นะเก่ง เพลงนี้มหาลัยครูเลย น้ำใจ เพลงให้ฟังชิวๆ ครูใบ้ให้เลยนะคะ เพราะว่าเพลงนี้เนี่ยคำสมาสเยอะมาก เยอะ เสร็จกันหรือยัง ยังเลย เพราะว่าครูจะเฉลยเพลงต่อเพลงเลย เราจะมาได้เรียนรู้ร่วมกัน เสร็จแล้ว ข้างหลังเสร็จยังคะ
เสร็จก็ได้
เอาเสร็จก็ได้ยังไง
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเฉลยดีกว่าค่ะ สำหรับเพลงนี้นะคะคำที่ มีคำสมาสอยู่ก็มีอยู่เยอะมากคำแรกเลยมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นคำสมาสแบบสนธิซึ่งครูยังไม่สอนครูไว้สอนคาบหน้าครูเอามาให้เรียนดูก่อนนะคะคำที่สองก็คือราชภัฏค่ะ คำที่สามภูมิธรรม สี่สามัคคีห้าราชันหกศาสนาเจ็ดสมานฉันท์แปดสังคมนักเรียนว่าสังคมเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนคำไทยใช่ไหมคะแต่ไม่ใช่ค่ะ สังคมเนี่ยเป็นคำสมาสแบบสนธิซึ่งครูก็ยังไม่สอนเช่นเดียวกันครูมาสอนคาบหน้านะคะไว้เรียนดูก่อนต่อไปว่าศึกษา ศักดิ์ศรีศรัทธาคุณธรรมและกตัญญูค่ะ คำว่ากตัญญูเนี่ยก็คือเป็นคำสมาสแบบสนธิเหมือนกัน หลักการสังเกตง่ายๆครูสอนคร่าวๆก่อนนะคะอันนี้เผื่อนักเรียนงงเพราะว่ามันจะมีคำส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคำสมาสแบบสนธิก็คือกตัญญูเนี่ยถ้าเหมือนควบอักษรควบพยัญชนะเนี่ยเดาไว้ก่อนเลยว่าเป็นคำสมาสแบบสนธิค่ะ ต่อไป เพลงต่อไปเลยนะคะ
ราตรีสวัสดิ์
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ ไม่ต้องเศร้าลูกเพราะเพลงมันเศร้านั่นแหละ
นี่ก็ เอาเจ้าบอกว่า
จบแล้วครูตัดมาสั้นๆนะคะเฉพาะคำที่ มีคำสมาส เสร็จหรือยัง
แล้วค่ะ
เครียดขนาดนั้นเลยเหรอคะครูสาวเอาเพลงมาให้หนูฟังแล้วพูดผ่อนคลายหนูเครียดขนาดนั้นเลยเหรอคะ โอ้
เฉลยเลยค่ะ
เฉลยเลยนะคะนักเรียนว่า ใช่ค่ะมัธยมถูกต้องคำหนึ่งแล้วแล้วก็มีคำไหนอีก
เย้ จุฬา
จุฬาใช่ค่ะคำว่าจุฬามาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะแต่คำว่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยเขาจะ มีตัวการันนะคะเขายกเว้นไว้คำหนึ่งเพราะว่าเป็นพระนามของร.5ค่ะเขาให้เกียรติท่าน แล้วก็อีกคำหนึ่งคำว่า ตุลาคมใช่ค่ะเก่งมากเลยครบทั้งสามคำ
เย้
ต่อไปเพลงต่อไปค่ะ
ไม้ บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ จะ ในใจ
ผ่อนคลายเพลงนี้ผ่อนคลาย เพลงนี้เนี่ยเป็นบทประพันธ์ของคุณจิรนันท์วิปรีชานะคะจากเหตุการณ์ 14 ตุลาค่ะ สามารถหาอ่านได้ใน ดอกไม้ที่หายไปนะคะ แล้วนักเรียนว่ามีคำไหนบ้างคะ
บริสุทธิ์
บริสุทธิ์ แล้วก็ศรัทธา
ศรัทธา มวลชน
เก่งมากเลยค่ะ
ได้แชมป์ได้แชมป์
หมดเลยอ่ะเก่งอ่ะ ต่อไปเพลงต่อไปนะคะ
สันติภาพ
ใช่ค่ะเพลงความรู้ค่ะ
สามัคคี
เสร็จหรือยังคะ หรือว่าอินกับเพลงอยู่ ค่ะสำหรับเพลงนี้มีกี่คำประมาณกี่คำคะ นักเรียน สี่คำ
สามัคคี สามัคคี ประสาน
สรุปได้เลยว่า มีสองคำค่ะ
เอา
สองคำ
สามัคคี
ค่ะ
สันติภาพ
สันติภาพสันติภาพกับสามัคคีค่ะ
สันติสุขไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อะค่ะนักเรียน สันติภาพกับสันติสุขค่ะ สันติภาพกับสามัคคี ครูเคลิ้มตามเลยนะคะ เพลงสุดท้ายแล้วนะคะเพลงสุดท้าย เพลงมหันตภัยเคยฟังไหมคะแก้ม
แก้ม
เศร้ามากเลยค่ะแก้มอุ้ยตกใจเลยฟังเมื่อวาน
ชีวิตยังไง ไม่มีใครตรงนี้สักคน
อย่าร้องนะคะพวกฟัง ขอร้อง
อยู่ไปยังไง เมื่อไม่มีเธอ นี่คือการเดินทางสู่อันตรายจะมา
ใจ
ฉันจะมีชีวิตต่อไปยังไง ฉันจะมีชีวิตนี้ไปเพื่อใคร ฉัน
มาจบแล้ว มีกี่คำคะ
สองคำ
สองคำครูอยากให้ด้านหลังตอบบ้างด้านหลัง
สองคำ
เบนจี้ไม่ตอบเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เบนจี้
ใช่ครูเพลงหรือว่าหนูโดนยิงไปเมื่อกี้
หนูร้องเพลงอยู่ค่ะ
อ๋อคำไหนคะ
อันตราย
กับ
กับมหันตภัย
ค่ะเก่งมากเลยค่ะคำว่าอันตรายกับมหันตภัยค่ะ
เห็นไหมคะข้างหลังก็เก่ง
ค่ะเชื่อเลยค่ะ อ้าว สำหรับวันนี้นะคะสรุปบทเรียนที่เด็กๆเรียนกันมาหน่อยให้ครูฟังหน่อยค่ะว่าเกิดอะไรบ้างได้เรียนอะไรกันไปบ้าง
สามารถรู้หลักเกณฑ์ของคำสมาส
หลักเกณฑ์มีอะไรบ้างคะหนึ่ง
หนึ่งคือคำสมาสก็คือคำบาลีสัมปทตั้งแต่สองคำขึ้นไปมารวมกัน
ใช่ค่ะสอง
สองก็คือ
พยางค์สุดท้ายหน้ามีรูปสระ ตัวการันจะต้องตัด
ตัดออกยกเว้นหนึ่งคำคือคำว่า
จุฬาลงกร
ใช่ค่ะสาม
ณ์ จะเรียงคำหลักไว้ด้านหลังแล้วก็จะแปลจากหลักมาหน้า
ค่ะแล้วก็สี่
การออกเสียง
ให้มีสระ
ให้ ต้องออกเสียงสระที่พยางค์สุดท้ายของ
ใช่ค่ะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการสอนเรื่องคำสมาสเพียงแค่นี้ สัปดาห์หน้าครูจะมาสอนเรื่องคำสมาสแบบสนธิ ค่ะชั้นค่ะ
นักเรียนทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ